สวัสดีครับ พบกับผม ไอ้กี้นะครับ <laughs> ตอนนี้เราก็จะไป อ่างเก็บน้ำแม่โจ้นะครับ มาเส้นหลังมอนะมอแม่โจ้นะ ผมก็ไม่ได้มานานแล้วนะ เดี๋ยวลองไปเที่ยวดูตอนนี้ก็ 5:34แล้ว มาช่วงเย็นๆนะครับ ช่วง หลังเลิกงาน ว่าแต่มันไปทางไหนน่ะ ผมก็ลืมแล้วนะ ผมไม่ได้ไปมาโอ้ 4-5 ปีแล้วมั้ง นานมากอ่างเก็บน้ำ ห้วยโจ้ ห้วยโจ้หรือว่าแม่โจ้นะครับ เส้นหลังมอแม่โจ้นะ น่าจะเข้าทางนี้นะถ้าจะไม่ผิดนะ นี่เราก็มาคนเดียวนะครับ แต่เรา ก็ช้าๆชิวๆนะ เพราะว่า เพิ่งฝนตกมานะ <laughs> มีแต่น้ำอ่ะ มีแต่น้ำขังถนนนะ ขี่เร็วไม่ได้นะ ยางแชมเปี้ยนนี่โดนฝนแป๊บเดียวเอียงนิดๆคือแบบว่าโคตรลื่นอ่ะ คือว่ามีน้ำแค่นิดเดียวก็ไม่ได้เลยนะ ถ้าเอียงโค้งอ่ะไม่ได้เลย แต่ถ้าขี่ไปตรงๆนี่พอได้อยู่สัก 70-80 แต่ถ้า ความเร็ว100ขึ้นไปแล้วผมไม่แนะนำนะ ยางแชมเปี้ยนเนี่ย เป็นยางที่ไม่ถูกกับน้ำลื่นมาก แต่ว่า ถ้าร้อนนะอากาศร้อนก็โอเคนะ แต่มันไม่ เหมาะกับบิ๊กไบค์นะยางเนี่ย ตอนนั้นผมรีบอะ <laughs> ผมเลยใส่มา จ้างมัน เดี๋ยวเรามีตังค์ค่อยเปลี่ยน ไป โอ้ ดูเดี๋ยวมีถนนยังมันเพิ่งตกนะ ตกทั้งวันเลยเชียงใหม่ตกมา3 วันติดแล้วมั้งถ้าจะไม่ผิดอ่ะ อันนี้จะเป็นบ้านโป่งนะ ถ้าจะไม่ผิดที่นี่เป็นบ้านโป่ง เนี่ยมีน้ำฝังเต็มถนนเลย ต้องดูรถกันนะ ผมขี้เกียจลงไปตรงน้ำนะ เดี๋ยวลื่นนี่ชิบหายเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกัน ทางขึ้นนะ โอเค ตอนนี้เราใกล้ถึงทางเข้าแล้วครับ มันก็ไม่ไกลนะ ไม่ค่อยไกลจากบ้านผมเท่าไหร่ประมาณสัก กี่กิโลเนี่ย น่าจะไม่ถึง20 กิโลมั้ง ก็มาเที่ยวดูนะครับ ปกติไปแต่ม่อนแจ่มนะ แต่ม่อนแจ่มไปเบื่อแล้ว ขึ้น 3-4 วันแล้ว <laughs> คลิปในกล้องยังไม่ได้เอาลงเลย เมมเต็ม <laughs> ต้องไปหาลบอะไรอีก คนน่าจะเยอะหรือเปล่าวันเสาร์นะ เขาให้ตกปลาด้วยนะ ที่อ่างเก็บน้ำห้วยโจ้ ผมก็เคยไปตกนะแต่นานมากแล้ว นี่เราก็จะขี่ชิวๆนะครับ เพราะว่าถนนมันเปียกอันตราย แล้วช้าพอเราไม่รีบนะครับเรามาคนเดียวนะ โอ้ไม่ได้มานานแล้วแถวเนี้ย 5:40แล้วยังสว่างอยู่นะดีละ <laughs> ถ้ามืดเดี๋ยวไม่มีแสงให้ถ่ายโอ้แต่ถนนยังเปียกเลยนะเพราะว่า ฝนเพิ่งตกเสร็จใหม่นะ นี่นะครับเนี่ยเป็นทางเข้าของมันละมันจะเข้าป่านิดหน่อย โอ้แต่สุนัขเยอะมาก เดี๋ยวไล่กัดไอ้เด้อ นี่นะครับเขาไปตกปลามานะ โอ้ยลื่นชิบหายกลัวลื่นชิบหายถนนอย่างเงี้ย ต้องไปช้าๆนะ <laughs> แต่รถผมไม่ได้ล้างอยู่แล้วตั้งแต่ไปพร้าวกับ พวกพี่มาแล้ว เดี๋ยวค่อยกลับไปล้างทีเดียว ไม่ก็รอหมดฝนกันนะ เนี่ยถนนมันยังไม่แห้งดีนะถนนยังเปียก โอ้ยไม่ได้มานานแล้ว มันจะมีวัดด้วยนะวัดแท่นพระนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเคครับไปเจอกันตอนอยู่อ่างเก็บน้ำเลยก็ถึงทางขึ้นแล้วนะครับหรือว่าทางเข้านะ โอ้ผมเห็นน้ำข้างทางนี่เยอะมากเมื่อกี้ อ่างเก็บน้ำก็น่าจะเต็มแล้วมั้ง <laughs> ไม่ได้มานานละอุดมสมบูรณ์เหมือนเดิม เฮ้ยอะไรวะเรียกว่างู ค่ายอะไรเนี่ยแทนคุณ วัดแท่นพระเนี่ย เอาน้ำขังเต็มเลยนะดูดิ โอ้โห มีปลาให้จับด้วยนะโอ้ดูดิ น้ำโคตรเยอะดูดิโอ้ โหนี่มันน้ำท่วมแล้วไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ โอ้เราก็ต้องขี่เบาๆนะครับโอ้โหโอ้โห โอ้โห อะไรวะน่ะ มีน้ำไหลแล้วก็มีอิฐหรือว่าหินนะผมไม่เห็นนะเมื่อกี้ ดี ไม่เป็นไรนะ ดูเดี๋ยวโอ้โหมีแต่ทรายมีแต่อะไรไม่รู้ โอ้โห มีแต่น้ำมีแต่หินดินทรายโอ้โห เห็นแล้วเสียวแวบเสียวแวบแป๊บแป๊บแป๊บเลยเดี๋ยวเรามาตรงนี้ดีกว่า <laughs> เดี๋ยวเรามาจอด ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ นี่เราจะมา ให้ดูน้ำนะ <coughs> โอ้ย ผมมาคนเดียวนะน่ามีสาวด้วยอีก <laughs> นี่แหละครับผมน้ำขึ้นเยอะมากนะ ไม่รู้ว่ารถจะจอดได้หรือเปล่า โอเค โอ้นี่นะครับ น้ำขึ้นอย่างเยอะนะครับผมวันนี้ไม่อ๋อมีพี่ๆเขามาตกปลานะครับนุ่นนะ โอ้แต่หมอกนุ่นโคตรสวยอะ โอเคครับเดี๋ยวผมอาจจะพาขึ้นไปดูบนนุ่นก็ได้นะเดี๋ยว แป๊บหนึ่งผมขอชมแถวๆนี้ก่อนนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างบนนู่นนะ ไม่รู้ว่าจะขึ้นถึงบนวัดหรือเปล่า เดี๋ยวลองไปดู ไป ลุยดีกว่าโอ้ช ไปนี่นะครับแถวนี้ก็มี คนมาเยอะอยู่นะ รวมจะไปข้างบนนู่นนะ โอ้มีคนขายของด้วยนะ โอ้ยน้ำอย่างนี้นี่เสียวเลยนะ น้ำมันไหลออกมาตรงไหนโอ้น้ำขึ้นเยอะมากนะดูดิ โอ้ น้ำจะขึ้นถึงนี่แล้วนะ สักวันต้องเอาเบ็ดมาตกปลาแล้ว โอ้น้ำขึ้นสูงมากนะครับเนี่ย เมื่อก่อนผมมายังไม่ขึ้นสูงขนาดนี้นะ เนี่ยพวกพี่ๆเขามาตกปลานะ โอ้ มาตั้งแคมป์นั่งชิลแล้วนะ ยังแจ๋ว <laughs> นี่นะ โอ้ย เย็นมาก โอ้ มีคนมาตกปลา มีคนมาแคมปิ้งก็เยอะนะ ปลาใหญ่ก็เยอะนะแถวเนี้ย วันนี้เป็นวันเสาร์ด้วย ดูน้ำดิ โอ้โห ฝนตกเยอะนะครับเนี่ยพี่ๆเขามาตกปลานะ น้ำขึ้นสูงมากเลย โอเคครับเดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูข้างบนนู่นนะ ไป นี่นะครับจะเป็น บริเวณวัดแท่นพระนะ มี พระนอนองค์ใหญ่อยู่ตรงนั้นนะ แต่ผมไม่น่าจะขึ้นไปข้างบนนู่นละเพราะ ขี้เกียจไปนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมไปหากลับรถก่อน โอ้ที่กลับรถก็ โคตรน่ากลัวเลย <laughs> โอ้ เปียกมาก เราต้องลงก่อนดีกว่า โอเคครับตอนนี้โอ้ยเราจะกลับแล้วนะครับ อันนี้ต้องเอาวิบากแล้วนะบิ๊กไบค์มานี่ <laughs> มันไม่ใช่ทางนะดิ ไปกลับกันดีกว่าค่ำแล้ว โอ้ยแต่ทางนี่ดูดิ โอ้โห ผมเอารถมาใช้งานผิดประเภทนะ <laughs> แต่มันก็ไม่ใช่นะมันที่จริงรถอะไรก็ไปได้หมดอย่างผมเนี่ย ผมมีรถเล็กแต่ก็ไม่เอามานะ ผมอยากอันนี้มานะเราใจก็เยอะนะ เฮ้ยนั่นก็มีคนนะเขานั่งตกปลานะโอ้น้ำเยอะมาก ต้องขี่เบาๆโค้งเยอะไม่ได้ถนนเปียก ขี่เร็วก็ไม่ได้ถนนเปียกครับ เนี่ยขี่เร็วไปทำไมนะเรามาชมวิวต้องขี่ช้าๆแหละ เราจะกลับกันแล้วนะครับเพราะว่า มันค่ำแล้วเดี๋ยวมันจะไม่มีแสงแล้ว โอ้ย มานี่หน่อยนี่หน่อยจ้า <laughs> ป่ะ มากลับบ้านดีกว่าแต่น้ำเยอะมาก <laughs> โอ้ยอันนี้มัน ปิ๊กแล้วดีก็นี่ <laughs> พูดเล่นนะผมกลับละ โอเคครับเจอกันใหม่